เราจะอ่อนวัยขึ้น ได้สูงสุดถึง 9 ปี ถ้าเราทำสิ่งนี้ ผมไม่ได้หมายความว่าต้องยกเวทนะครับ แต่มันคืองานวิจัย ส่วนจะเป็นยังไงเราไปฟัง Podcast กันไป สวัสดีครับ ผมวสันต์ภูศรีฤทธิ์และนี่คือ Love Fit Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Love Fit Podcast อย่างเป็นทางการ ผมเพิ่งยกเวทมาแล้วก็ไปวิ่งเหงื่อยังซึมอยู่เลย ก่อนไปอาบน้ำก็มาอัด Podcast ก่อน ตอนเช้าเพื่อนผมถาม Podcast คืออะไร น้องๆหลายคนงงนะครับ Podcast มันก็คือรายการอัดเสียงเผื่อใครไม่อยากมองหน้าผมเบื่อหน้าผมแล้ว ขับรถอยู่อย่างเงี้ยก็เปิด Podcast ฟังไป หรือว่าใครจะเปิดฟังตอนก่อนนอนก็โอเคมากๆนะครับ วันนี้ผมจะขอยกบทความมาจากงานวิจัยของสสส.นะครับ หรือว่า thaihealth.org เดี๋ยวมาดูกัน หนังสือพิมพ์ The Times ฉบับออนไลน์ของอังกฤษนะครับ รายงานผลการศึกษาล่าสุด พบว่าการออกกำลังกายช่วยให้ ระบบชีวภาพของร่างกายคนเราเนี่ยแข็งแรงหรือคงสภาพดี เหมือนมีอายุอ่อนกว่าอายุจริงๆ สูงสุดถึง 9 ปี งานวิจัยนี้นำโดยศาสตราจารย์ทิมสเปกเตอร์ และดร.รินเชอร์กา มหาวิทยาลัยคิงคอลเลจศาสตราจารย์อับราฮัมอาวิฟจากมหาวิทยาลัยแพทย์นิวเจอร์ซีย์ขั้นตอนของการทดลองก็คือทีมวิจัยเนี่ยเขารวบรวมอาสาสมัครจำนวน ทั้งสิ้น 2,400 คน ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 81 ปี แต่ว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยจะต่ำกว่า 50 ปี แล้วอาสาสมัครทั้ง 2,400 คนเนี่ยเป็นฝาแฝดกัน ซึ่งฝาแฝดเนี่ยเขาจะมีลักษณะทางพันธุกรรมหรือว่ายีนคล้ายกันมากนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไป ก่อนจะเข้าไปสู่ผลสรุปของงานวิจัย ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องอ่อนวัยแล้วนะครับ ผมขอพาย้อนวัยไปเรียนชีววิทยาม.ปลายกัน ส่วนตัวผมเนี่ยน่าจะย้อนไปประมาณ 20 ปีก่อนนะ เมื่อตอนที่อายุ 17 นะครับ <laughs> ในปีคริสตศักราช 1655 นะครับ โรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์และนักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษ คือฮุกเนี่ยได้นำไม้คอกนะครับมาเฉือนเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาทำให้พบว่าโครงสร้างของไม้คอกเนี่ย ประกอบด้วยช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ คล้ายรังผึ้ง เขาเรียกแต่ละช่องนี้ว่าเซลล์นะครับ ต่อมานักวิทยาศาสตร์ยุคหลังๆเนี่ยเขาก็ได้ศึกษาเรื่องของเซลล์เพิ่มเติม สรุปว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์ ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโครงสร้างสิ่งมีชีวิต กลับมาที่งานวิจัย ทีมวิจัยเขาได้ศึกษาลงไปลึกถึงในระดับโมเลกุล เขาพบว่าสิ่งที่ทำให้คนเราเกิดความชราภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นในระดับเซลล์นะครับ และกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมก็คือ Telomere ดร.อลิซาเบธ แบล็กเบิร์น เจ้าของรางวัลโนเบล ผู้ค้นพบความสำคัญของ Telomere เนี่ยเขาบอกว่า Telomere จะหดสั้นลงตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น พูดง่ายๆว่ายิ่งแก่จะยิ่งสั้นลงนะครับ ในวัยเด็กเนี่ย Telomere จะมีความยาวมากนะครับ แล้วจะลดลงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยสูงอายุตามลำดับดูรูปภาพนะครับ แล้วไอ้เจ้า Telomere เนี่ยมันอยู่ตรงไหนทำหน้าที่อะไรมันถึงได้สำคัญขนาดนั้น กลับไปที่เรื่องของเซลล์นะครับ ใจกลางของเซลล์จะมีนิวเคลียสนะครับ ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยก็จะบรรจุ โครโมโซม Telomere เนี่ยเขาจะอยู่ปลายสุดของโครโมโซมนะครับ ถ้าเปรียบให้เห็นภาพเนี่ย Telomere จะเหมือน ปลายของเชือกรองเท้านะครับ ที่จะมีพลาสติกหุ้มอยู่ เขาก็มีหน้าที่เพื่อป้องกันไม่ให้เชือกรองเท้าของเราเนี่ยหลุดลุ่ยหรือว่าเป็นขุยใช่ไหมครับทำนองเดียวกัน Telomere เนี่ยเขาก็จะป้องกันไม่ให้ DNA ที่อยู่ในโครโมโซมเกิดการเสียหายในระหว่างการแบ่งตัวนะครับ ภาษาทางพันธุศาสตร์เขาบอกว่ามันจะเกิดการพันกันระหว่าง DNA หรือว่าสารพันธุกรรม แล้วถ้าเกิดโครโมโซมแต่ละแท่งนะครับมันไปพันกันเมื่อไหร่หรือว่ารวมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายต่อเซลล์มากกว่าเดิมนะครับ Telomere เนี่ยมันจึงสำคัญแบบนี้แหละ คราวนี้เรากลับมาที่งานวิจัยของเราอีกครั้งหนึ่งผลสรุปของงานวิจัยนะครับ พบว่าคนที่หมั่นออกกำลังกายหรือว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายกระฉับกระเฉงกว่าเนี่ยหมายถึงฝาแฝดนะครับฝาแฝด 2,400 คนเนี่ย จะมี Telomere ที่ยาวกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายน้อยกว่า ผลการวิจัยนี้นะครับได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการด้านอายุรเวชเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมอ่านเนี่ยกลัวมันออกเสียงผิดจังเลย The Archive of Internal Medicine นะครับเดี๋ยวดู Google เขาอ่านยังไง
The Archives of Internal Medicine.
โอเคนี่แหละครับเขาอ่านแบบนี้นะครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับในเรื่องของงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายทำให้อ่อนกว่าวัยได้ถึง9ปีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมเองหน้าอ่อนกว่าวัยนะเพราะว่าโอเคผมเป็นคนที่หมั่นออกกำลังกายนะครับแต่มันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นความเครียดการดื่มเหล้าดูดบุหรี่ตัวผมเองเป็นคนดื่มเหล้าดูดบุหรี่มาก่อนนะครับเพิ่งเลิกไปเด็ดขาดเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็นอนน้อยด้วยเรื่องของเรื่องคือนอนน้อยด้วยทำให้มันก็ได้แค่นี้แหละนะครับผม มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะที่อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับตัวแกเองเนี่ยไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่นะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายตลอดเวลานะซึ่ง 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยดูนะครับในคลิปหนึ่งข้อเนี่ยตอนนั้นทำเล่นๆคือแกหน้าตาเป็นยังไงอ่ะปัจจุบันนี้นะครับผมเพิ่งเจอแกแกก็หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถ้าเทียบกับเพื่อนแกนะที่อยู่ที่อื่นๆคิดว่าเพื่อนแกก็คงกินเหล้าดูดบุหรี่แหละมาเทียบกันเนี่ยผมจะไม่เอา ภาพของคนอื่นมาอ้างอิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเกิดดราม่าเรามองเห็นภายนอกอ่ะมันต่างกันมากนะครับรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขาจะดูอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมด้วยซ้ำนะครับทั้งที่อายุห่างกันน่าจะประมาณ 7-8 ปีได้ขอขอบคุณที่เข้ามาฟัง Love Fit Podcast พบกันใหม่ EP หน้าดูซิว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรไปแล้วพบกันครับ